ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Rich Boy หากหัวร้อนก็ทักมา โดยที่หากว่าตอนนี้เนี่ยทักไปนะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ยลด 10% ทันทีนะ
ชาว YouTube ครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับแม็กมาใหม่มาแรงครับกับ 90 บวก rate rare player และที่สำคัญคือมีแค่ futty 2 เท่านั้นไม่มีเอเดสันไม่มีอลิซองเบเกอร์ไม่มีพวกเดอร์สเตเกนที่มันแบบว่า rate 90 มาปะปนนะครับทุกคน ก็น่าจะเป็นการ์ดสีสีล้วนๆนั่นแหละพูดง่ายๆ <coughs> ก็อันนี้เป็นของผมเองครับค่าทำแพ็คก็จัดว่า ไม่ได้ถือว่าแพงนะสำหรับการได้ 90 บวกมาเนี่ยแต่ว่าการ์ด rare มันแพงอาจจะว่าแพงก็แพงถ้าใครไม่มีอัน trade เยอะถ้าใครขยันทำ quest ผมว่าราคาพอรับได้ ไปเลยครับใบแรกของผมเอง มาก่อนจะไปเปิดของคนอื่น Team of Season แน่นอนนะทีมชาติอะไรครับทีมชาติอะไรครับ อาร์เจนตินา เป็น CDM เรียบร้อยทุกคนแต่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วบาเนก้า91 90 บวกผมคือบาเนก้า91เรียกว่า ยับยู่ยี่ย่อยยับนะครับยับแบบยับแล้วยับอีก ยับสุดๆนะครับยับสุดๆ ฮือ โอ้ย เอาละเดี๋ยวไปดูแก๊งแชร์เพย์กับแก๊งคนที่แชร์มา ID มาเนี่ย สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ 90 บวกคูณ 5 คุณอ้นนะครับเตรียมตัว 3 2 1 ไปครับผม ทีมชาติ ฝรั่งเศสอีกแล้วกองหน้า โอ้โหเป็นเบนเจเดอร์ก็ยังดี ผมเจ็บคอตะโกนไม่ได้แต่ คุณอ้นรอดครับโอ้ ถึงแม้ว่ายังไงก็ตามครับมันไม่ใช่บัปเป้แต่เอามาก่อนนะเบนเจเดอร์ก็ยังดีครับ quest ลีกเอิงมาได้ใช้แน่ โอ้ ฝรั่งเศสมารัวจริงๆ ข้างในมีอะไรแถมไหม ไม่มีไอ้นี่มาอีกแล้วดูดิอเลสซานดินี่มาอีกแล้วแต่ว่าคุณอ้นรอดนะครับเป็นเบนเจเดอร์ผมว่าใน PC น่าจะแพงอยู่นะ ยังไงมันเกินค่าทำแพ็คแน่นอนนะใช้ไม่ใช้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว quest ลีกเอิงมาได้ใช้แน่ มาดูกันต่อครับของพี่เบนซ์ ไป ดูทีมชาติกันไป ดูทีมชาติกันไป เบลเยียมเหรอ เมอร์เทนลูกากู96ไส้ในได้เสียวละ ไส้ในได้ลุ้นแล้วครับอย่างนี้ไส้ในได้ลุ้นแล้วแน่นอน ตัว rate ต่ำๆกว่า96มันมีเยอะไงนึกออกไหม ปึ๊บ โอ้โห อันนี้ rate สูงอยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่าแตกหรือเปล่าแต่ว่า ทั้งโอ้โห96 94 94 93 92ผมว่า เนี่ยสองตัวนี้เก็บเอาไว้ทำ quest ลีกเอิงที่จะมาในอนาคตได้เลยอ่ะ ID นี้ผมเปิดบัฟเฟ่ให้ไปแล้วด้วยผมว่า ID นี้โอเคอยู่นะ หมูกสินนะครับ เตรียมตัว ระวัง ไป rate ดีๆให้น้องๆกันหน่อย ทีมชาติ เฮ้ยซัวเรสแหละ ซัวเรส95ไส้ไหนได้ลุ้นอีกแล้ว95มีทั้งวารานเดยองแรดฟอร์ดใช่ไหม มีไส้ในดีๆอยู่ครับเบนเจเดอร์ก็ยังมาได้ ขอให้ได้ตัวดีๆข้างในเป็น93อย่างมูเรียวคาราสโก้ครับแต่ว่า ไม่ใช่93ที่ต้องการครับ ก็ ยังไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น90บวกคูณ5ของน้องทางฝั่ง PC บ้างครับมา ทาง PC ตอนนี้เขาจะทำ quest กันก็ quest ไม่ขึ้นนะครับ ก็มาเปิดแพ็คพักกันก่อน เปิดออกมาเป็นทีมชาติ เบลเยียมขอ rate สูงๆครับกองหน้าเป็นเมอร์เทนไม่ก็ลูกากูเป็นลูกากู96ไส้ในได้ลุ้นแล้วครับน้อง ไส้ในได้ลุ้นแล้วครับ96ไส้ในมีสิทธิ์ได้96 95 94 93ตัวดีๆมาดูกันครับ ลูลูไส้ในเป็น อุ้ยเป็น94 2ตัวครับถือว่า หยาบตรง2อันนี้นิดหน่อยแต่ว่าไม่แย่นะ ไม่แย่เพราะว่ามันได้94มา2ไงแต่มันไม่ใช่94ที่แบบอยากได้เนาะ96ก็ไม่ใช่ตัวอยากได้เนม่าไม่มานะครับ มาต่อกับ90บวกของคุณณัฐเวชนะครับมา ดูว่าจะได้อะไรครับ ดูทีมชาติอย่างเดียว อังกฤษเหรอ อุ้ยเป็นแฮร์รี่เคนครับไส้ในได้ลุ้นอยู่ครับ ถ้าอย่างนี้ไส้ในได้ลุ้นอยู่ ต้องไปดูไส้ในครับมา ไส้ในมันต้องมีตัวดีๆครับถ้าหากว่า rate ไม่แย่นะ เปิดออกมา แฮร์รี่เคนเมสันเมาส์แล้วก็โอ้โหดันพาเพื่อนมาครับ ไส้ในมันดันมีแค่96ตัวเดียวที่เหลือต่ำกว่า92หมดเลยก็ยังไม่สะใจเท่าไหร่ครับสำหรับแพ็คนี้ต่อกันเปิดกับ90บวกของคุณออสนะก็อันนี้เป็นฝั่ง PC นะครับมา ขอดูทีมชาติหน่อยซิคุณออส นั่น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 โอ้ my god ทุกคน เจ้าตัวเพิ่งพิมพ์บอกผมมาว่าไม่เอาโดกับเมสซี่เพราะเขามีโดแล้วครับ โอ้ my god แล้วทำไมไม่ให้คนอื่นครับ EA ID นี้มีโดแล้วก็ส่งมาให้เขาจังเลยครับ อ๋อ โอ้ยตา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 ยคนที่เขาไม่อยากได้ก็ให้เขาจังเลย ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีครับช่วยพิมพ์ด่าเย้ผมทีแล้วกันนะครับช่องแชท ให้มันตัวคนซ้ำๆครับโอ้ เขาได้โด99ไปแล้วทุกคน โอ้โห เขาเปิดได้โด99ไปแล้วครับเขาก็เอาโด98ไปทำอะไรครับไปย่อย ลองนึกถึงหัวอกที่เขาอยากจะเอาโด98ไปเล่นสิครับ EA อายา เอาละครับอันนี้เขาเจ้าตัวเขาลืมส่งจอยนะก็เลยให้เขากดเลยครับผมนั่งดูครับผมไม่ได้เป็นคนกด <coughs> ดูทีมชาติครับ ไม่มีเพลงไม่มีอะไรด้วยเยอรมันเหรอ โอ้ยนอยเออร์95ไส้ในได้ลุ้นอยู่ ต้องให้เขากดไปดูไส้ในครับต้องให้เขากดไปดูไส้ใน ว่าไส้ในอ่ะจะมีใครเพราะว่า95เนี่ยมีทั้งวารานนะกอเลสกา มีเดยองอีกมีแรดฟอร์ดมีซอนทึงมินมี ไม่รู้ดิมันพอจะมีตัวได้ลุ้นอยู่บนเป็นเยนดงเยนเดอร์อะไรอย่างเงี้ย ไส้ในเป็นใบโอ้โหไบเล่คาราสโก้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทุกคน จะกดผมกดใครกดไม่เยมไม่แจกนะครับ เอาละครับอันนี้ของใคร S เล็ก มา90บวก <sighs> เปิดออกมาก็ทีมชาติก็ลุ้นกัน เหมือนเดิม เฮ้ยแคมปารีส เย้ เนย์ม่ามาแล้ว เดี๋ยวคลิปลง YouTube แล้วเนย์ม่ามาแล้ว โอ้ กว่าจะมา โอ้ gosh โอ้ เนย์ม่ามาแล้วครับพี่น้องโอ้โห รอมานานนะครับในที่สุดเขามาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูไส้ในกันว่ามีแถมหรือเปล่า โอ้ช่างมันครับข้างในสวยมากครับ YouTube ได้ดูแล้วเอาละครับพี่น้อง YouTube ครับอันนี้เป็นแพ็คสุดท้ายที่ผมจะให้ทุกคนได้ดูนะก็สนุกมากครับผมเปิดกับเพื่อนๆพี่ๆในไลฟ์นี่ร่วม30กว่าแพ็ค ก็คัดมาให้ดูแพ็คสวยๆนะครับใน YouTube อันนี้เป็นคนสุดท้ายของคุณณัฐกิจนะครับ โชคดีบาย ทีมชาตินั้นคือ เฮ้ยโอมักยังได้ลุ้นต่อครับ96ยังได้ลุ้นต่อ เพราะตัว 96 95 ยังมีไส้ในแสบอยู่หรือเปล่า ต้องดูในอีก 3 2 1 มาดูข้างในครับ ข้างในแถมไหม ข้างในแถมไหมมีอ๋อมีแถมมา2ครับมี 94 93 โอเคแหละ แม้ว่ามันจะซ้ำใช่แต่ว่ามันมี 94 93 96 ผมแค่คิดเล่นๆว่ามันก็ยังไม่แย่มากครับ เพราะว่ามันได้เรทสูงมากมากมากอยู่ ถือว่าโอเคครับ แต่มันเซ็งตรงมันซ้ำ3ตัวนี้เนี่ย นะ แต่มาควินยอสกับนาบาสนี่เก็บเอาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยว quest ลีกเอิงมาเมื่อไหร่อ่ะได้ใช้แน่ เจอกันคลิปหน้า YouTube ครับ